วันนี้เราก็มาที่ร้านส้มตำเจ๊ไก่กันอีกทีนะตรงทุ่งสีกันเนี่ย วันนี้วันพ่อแห่งชาตินะ แม่พาพ่อมาฉลองหน่อย ส้มตำร้านอร่อยเดี๋ยวจะไปไหนต่อก็เขาว่าจะไปซื้อของที่ตลาดพูนทรัพย์นะตรวจไปไหนต่อเดี๋ยวค่อยว่ากัน ตัวแป๊บนึงก็มาโผล่ตลาดพูนทรัพย์กันแล้ว หน้าตาน่ารักแล้วเนี่ย น้องมากินกาแฟเหรอน้อง แบงค์เก่าเหรอ มาเก็บไว้ที่
ไม่ไม่ไม่ก็แบงค์รอเก้าไง
อเมริกาโน่ มัทฉะ เฮ้ย บ่ายพอดีมาจัดกาแฟกันนะอเมซอน ไอ้ร้านเมื่อกี้ไม่ประทับใจอะมันออเดอร์เรามันค้างเป็นยี่สิบสามสิบนาทีเลย ไม่อารมณ์เสียไม่ถ่ายแม่ง ไม่กินแม่งแล้ว วัยรุ่น วัยรุ่นเสียเซลล์ วันนี้จะมาซื้ออะไรจ้ะน้อง คงไม่ต้องพูด <laughs> นี่รถเราจอดอยู่นี่ เรามาเข้าห้องน้ำต้องมาตรงไอ้ศูนย์อาหารนะ ไอ้ตรงนู้นเขาปิดแล้วเขาย้ายอยู่วันนี้หมดคนเต็มเลยศูนย์อาหารปกติเรามาวันธรรมดาเนี่ย ไอ้วันเสาร์อาทิตย์นี่ก็ไม่ค่อยเยอะขนาดนี้โปรโมชั่นทำให้คนมานะ
ต่างๆนะครับ ยังมีจำหน่ายกับทุกท่านอยู่แต่นะครับบริเวณด้านในนะครับจากงานแดงคาแคร์มอเตอร์ครั้งที่เก้าครับ
แดงคาแคร์ จัดอยู่นี้นะมาเนี่ยเอารถเก๋งมาวันนี้ปกติจะมามอไซค์นะ โอ้โหหาที่จอดยากมากเนี่ยคนบนกันอยู่เลยเนี่ยมันไม่มีที่จอดนะที่จอดมันน้อย คนหาที่จอดพอดีเราไปผ่านไปตรงไอ้อเมซอนนะก็ไป จอดว่างอยู่หนึ่งคันก็แวะอุดหนุนเขาหน่อย แล้วก็ค่อยเดินมางานนี้นะ ของลดราคาเยอะเลยแม่ทิพย์กำลังจ่ายเงินอยู่ เราก็ได้ผ้าคลุมรถที่ชาร์จ ชุดล้างรถอะไรเงี้ยนะเนี่ย โอ้โหคือถ้าใครเป็นคนรักรถนะรักแคมปิ้งนะมีแคมปิ้งด้วยแต่มัน no name no brand
มาถ่ายรูปชุดนะครับ
เนี่ยอุปกรณ์เนี่ยรถรถนอนรถนอน
อะไรเชิญครับอาจารย์ครับ
ขออนุญาตครับขออนุญาตขอขออนุญาตใช้ไซเรนนำทางนะครับ อนุญาตนะครับ
มีรถแต่งมาโชว์เต็มเลยนะ
กับสารเสริมสารเพิ่มประสิทธิภาพเครื่องยนต์นะครับ มุมนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้
ดูดูขนขนของแคมปิ้งไปกันโต๊ะมันเหลืออยู่เก้าอี้อะไรเงี้ยเหลือร้อยสองร้อย
ที่ ใช้บริการนะครับอ่า
แต่มันก็ตามสภาพนะ
สารเพิ่มประสิทธิภาพเครื่องยนต์หรือสารเคลือบเครื่องยนต์นั่นแหละครับนะฮะ
มันไม่ใช่แบรนด์ แดงคาแคร์เนี่ย
ก็พี่เจ้าของที่มีหนวด
รถแต่งรถซิ่งเพียบเลยนะ วันนี้ไม่มีพิตตี้นะ เอ้รถทหารไหม
นี่ไงพ่อได้อะ ที่มีอาทิตย์ระเบียง
ล้อแตกหมดเราเรานั่งล้อกระเด้งนะ เต้นหลังคา เรามาถึงหน้าโบราณสถานวัดบางหลวงสมัยอยุธยาเลยเนี่ย ต้นโพต้นโพ โอ้ลมเย็น วัดนี้เป็นวัดเอ่อ น่าจะเป็นวัดมอญนะนะ ศิลปะมอญที่แม่ก็ยืนอยู่เนี่ยเขาไม่รู้เทปเทป เทป เสาหง นี่คือเสาหงนะเสาหงธงตะขาบ เขาเรียกเสาหงธงตะขาบ เป็นศิลปะเป็นความอะไรเป็นโชคดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของมอญนะ โอ้ หลวงพ่อใหญ่โอ้งามจัง โอ้งดงามนะ จิตรกรรมฝาผนังสวยงามเลย โอ้ เป็นพระอะไรครับเหมือนพระปางเชียงแสนนะ จิตรกรรมสวยจัง
สิ่งใดสมความปรารถนา
หลวงพ่อเพชร ดูได้จาก ทองที่แปะความศักดิ์สิทธิ์ของท่านเนี่ยความเคารพศรัทธาของประชาชน แปะทองเต็มองค์ท่านเลยเอามาแปะอีกสิ แปะที่หน้านะ แปะที่ตา มือท่านกระดิกได้สิ
หืม
จับมือท่านสิ จับมือท่านสิ
เฮ้ยที่เป็นผู้หญิง
ได้อะพระเป็นไรเรา
ทำไมอ่ะ
ตรงนี้ มือท่านเคลื่อนไหวได้เห็นนะ
อ๋อ
เห็นนะ ในมือท่านเคลื่อนไหวได้
อ๋อ อ๋อ
เอ อเป็นองค์เดียวในประเทศไทยองค์เดียวในโลกมั้งนะ มือท่านเคลื่อนไหวได้
ใช่เหรอ
อ๋อมีสองต้นนะเนี่ยเสาหงส์เนี่ยสองต้นนะซ้ายกับขวาตรงพระอุโบสถนี่เลยกองจำลอง สวยงาม สวยงามเลย เสาหงส์ธงตะขาบ พระรามัน มุนี นะ โอ้ย งามครับงามครับ สวยสวยงดงามมากเลยนะ อันนี้เป็นโรงเรียนรามันมุนีวิทยานะโอ้เก่าดิ สร้างแบบเก่าๆเลย ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าวัดนี้จะเป็นที่เรียนอะไรเนี่ยพระปริยัติของปทุมธานีนะ ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยแต่น่าจะเป็นอย่างนั้น ดูเสาดูพัดลมเลยครับ โอ้คลาสสิกอะ คือ มัน มันคือ มันคือสิ่งที่มันเป็น มันเป็นเป็นวิถีอะนะ เออสวยนะการให้สีให้อะไร เนี่ยดูศาลาเนี่ยศาลาเนี่ย นี่ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะ นี่เป็นศาลาแบบน่าจะเป็นศาลาเก่านะโบสถ์เก่า งดงามมากเลย พื้นเนี่ยเป็นพื้นไม้อย่างเงี้ยหายากแล้วนะ สมัยนี้ก็พัฒนาไปหมดแล้วไม่ร้อนนะประเทศไทยคือต้องเป็นอย่างนี้ เนี่ยประตูบานเฟียมเนี่ย นะ แล้วอากาศระบายโปร่งอ่ะปัจจุบันเนี่ยทำวัดแบบ ทึบอ่ะเนี่ยเปิดโอเพ่นเนี่ย ให้ประชาชนได้เข้ามา เออ ใกล้ชิดกับพุทธศาสนานะมาปฏิบัติธรรมมาอะไรเนี่ย โอ้งดงาม โอ้ศาลายังสวยอ่ะศาลาดีนะที่เองนั่งแล้วดูเอ็งดูนี่ศาลาฟ้านี่ ยังคงมีพระจริวัตรจริยวัตรแล้วก็ประวัติของ พระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะแสดงว่าคนมอญคนที่นี่เนี่ยศรัทธาและเลื่อมใสท่านมากนะ อันนี้เป็นศาลาหงส์ทอง คนมอญเชื่อว่าหงส์คือสัตว์นำโชคนะ โอ้งดงามมากเลย ดูสีดูอะไรดูลายอะแบบ สุดยอดครับโอ้มาวันนี้นี่ โอ้อิ่มเลยอิ่มใจอิ่มกายอิ่มใจ เป็นที่ไว้อะไรในนั้นเห็นจะมีพวกบาตรอะไรเงี้ยเป็นอุปกรณ์สำหรับ เอาไปทำกิจแห่งสงฆ์แล้วมั้ง โอ้ศาลายังสวยเลยสิ นี่มีที่เครื่องซักล้างเครื่องอะไรเงี้ย เครื่องล้างจานนั่นจะเป็นที่ไว้ของเครื่อง
ลมเย็นอ่ะ ดูดีเลยอ่ะ ตรงนู้นก็มีลานนะ อืม
มานั่งคอยใครเหรือน้อง
อ๋อทำริมน้ำดีอ่ะ เนี่ยอันอันเนี้ยต้นกระบอกที่เราไปวัดเอ่อที่เราไปกวาดวัดกันก็มีต้นหนึ่งเนี่ยต้นกระบอก
คาราโอเกะ อืม โอ้โหไม่ต้นละเพียบเลยล่ะหล่นที่พื้นเนี่ยลื่นเลย
เออ เออ
อันนี้ก็เป็นริมน้ำ ก็ไม่รู้ว่าน้ำอะไร
ต้นกระบอก
ก็จะน่าจะเชื่อมมาจากแม่น้ำเจ้าพระยานะ
เนี่ยน้ำใสนะน่าเล่นนะเนี่ยนะเด็กอะนะ
แถวนี้ยังไม่สกปรกนะ
อืมน้ำใส
ไม่แต่ดูเขาทำ ทำเกิบทำคลองแบบถาวรนะ
ถาวรดีอ่ะ
เออพัฒนาไปได้เยอะแล้วเนี่ยโหแต่ข้างในเป็นชุมชนนะนะ
อืม
โอ้สุดยอดคลองบางหลวงปลาอะไรเนี่ย น่ารักจริงๆเลย ศาลาเก่าต้องเป็นอย่างนี้เนี่ยโบราณนะที่นั่งที่นอนได้เลยคนแบบ นั่งพักร้อนพักอะไรกันเนี่ย เนี่ยขึ้นไปนั่งข้างบนนั่งกินข้าวนั่งอะไรริมน้ำเนี่ย สุดยอดไม่มีแล้วสมัยเนี้ย โอ้โห สุดๆนะ เป็นพระประจำจังหวัดปทุมธานีนะเนี่ย โอ้ อันนี้คือพระปทุมธรรมราชนะ เป็นพระประจำจังหวัดโอ้ สาธุสาธุสาธุ ชอบจัง เหมือนดูเรียบง่ายนะศาลาเนี่ยนะ แต่สวยนะ เรียบง่ายแต่แข็งแรงมั่นคงแล้วก็เน้นไปด้วย มีรายละเอียดนะ ดูพัดลมเนี่ยพัดลมยังคลาสสิกอ่ะ สมัยนี้หายากนะอย่างเงี้ยสร้างกันแบบว่าเอาง่ายเข้าว่านะ นี่คือความแบบวิจิตรบรรจงอ่ะดูฝ้าเฟอร์แบบสวยอ่ะ ยอดเยี่ยมเลย นี่เป็นพระแก้วมรกตประจำวันนะ ทำไมพุธกลางคืนองค์ใหญ่สุดอ่ะ
ไม่รู้
เออ ว้าวแปะ ถ้าว่าทำบุญแปะที่อะไรนะใส่นะ เมื่อกี้ก็สวด พระประจำวันเกิดนะเกิดวันพุธกลางคืน พระแก้วมรกตนะแต่ละองค์แต่ไม่มีที่สวดนะจะมีแต่วันพุธกลางคืนก็งงเหมือนกัน โอเค อาจจะมีอยู่แต่เราหาไม่เจอ แม่ทิพย์ก็เลยไม่ได้สวดเนี่ย เสร็จแล้วแม่ทิพย์ก็ไปเอาน้ำมนต์นะ บนพระอุโบสถเมื่อกี้เจอขวดสองขวด <laughs> แปลกมากเลย นะครับ เดี๋ยวเราก็คงจะ ลากันด้วย แถวตรงนี้นะเดี๋ยวเดินทางกลับบ้านละ นี่ก็บ่าย บ่ายสองครึ่งแล้ว
มนต์
นะ
น้ำมนต์
ไปเอามาจากไหน
ในโบสถ์
<laughs> อยากได้ก็ได้นะเจอขวดโดยบังเอิญ งดงามจริงๆนะ รู้สึกได้เลยสัมผัสได้เลยนะ มีโอกาสก็จะมากราบไหว้ นะครับ มากราบไหว้อีกนะ ขอลากันไปด้วยภาพนี้นะครับ สวัสดี สงบร่มรื่นจริงน่าจะเป็นคลองบางหลวงนะครับ สวยงามเลย คือธรรมชาติเนี่ย นะคลองบางหลวงนี่ตั้งแต่สมัย รัตนโกสินทร์ตอนต้น มีชื่อเสียงเรียงนามนะ มีเรื่องเล่าประวัติศาสตร์หลายๆเรื่องอ้างอิงที่คลองบางหลวงอย่างนี้ แล้วก็ดูการทำเขื่อน เจริญมากนะอย่างนี้เนี่ย ถือว่าพัฒนาและเจริญมากไม่ใช่เฉพาะวัดนะ ทำทั้งชุมชนแถวนู้นด้วยเลย อันนี้เป็นห้องสุขาก็สะอาดสวยงามมีจำนวนมากนะ เอาละเราก็จะได้เดินทางกลับบ้านกัน โอเค สงบร่มรื่นจริงๆ
ต้องต้องเขียนก่อนนี้เขาแปะไว้ให้แล้วเนี่ย
พระศรีวลีนะ อยู่หน้าพระมณฑปเลยนี่ที่กำลังสร้างเหมือนเหมือนวัดท่าซุงเลย กำลังสร้างอยู่นะ มีน้ำพุร่มเย็นอยู่ตรงนี้